นี่คือกระเป๋าที่ทาสแมวควรจะมี PETKIT Breezy รุ่นที่สองวันนี้ซื้อมาแล้วนะครับจะไปแกะกล่องดูกันว่าเป็นยังไงบ้างติดตามชมคลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับวันนี้WhereIsSaraในช่วงสาระรีวิว ตอนนี้นะครับผมตัดสินใจซื้อกระเป๋าน้องแมวใบใหม่มาในคลิปที่แล้วถ้าใครเคยดูนะครับที่ผมรีวิวรถเข็นสัตว์เลี้ยงมานะครับผมก็ซื้อมาใช้สำหรับแมวนะครับก็ใช้ดีเป็นที่น่าพอใจเลยนะครับแต่ปัญหามันก็อยู่ที่ว่าบางพื้นที่เนี่ยเราไม่สามารถใช้รถเข็นได้ไงครับอย่างจะพาไปเดินเที่ยวเล่นเยาวราชหรือพาไปที่ไหนที่แบบมันไม่สะดวกในการใช้รถเข็นเนี่ยก็ต้องใช้กระเป๋านะครับซึ่งกระเป๋าใบเก่าเนี่ยมันค่อนข้างเล็กนะครับแล้วก็ดูไม่เป็นทรงไม่เป็นโครงนะครับพอน้องแมวเนี่ยนั่งเข้าไปเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยสบายตัวก็เลยทำให้เขารู้สึกเนี่ยไม่ค่อยอยากจะไปเที่ยวเวลาใช้กระเป๋าใบนี้สักเท่าไหร่จนผมไปเจอกระเป๋าใบนี้มาเลยนะครับแล้วเขาบอกว่าตอนนี้น้องแมวผมซันนี่เนี่ยปลื้มกระเป๋าใบนี้มากๆเลยนั่นก็คือใบนี้เลยครับนี่ PETKIT รุ่น Breezy สองนะครับก็ไปสอยมาแล้วนะครับมีทั้งในแอปส้มแล้วก็แอปฟ้าเลยนะครับตัวนี้นะครับมีความพิเศษยังไงทำไมเราถึงตัดสินใจซื้อตัวนี้กระเป๋าแมวใบนี้นะครับมีทั้งพัดลมมีไฟแถมตรงบานหน้าตรงนี้นะครับที่เป็นเสมือนเป็นกระจกเนี่ยเขามีการเคลือบกัน ยู วี ด้วยซึ่งทำให้น้องแมวของเราไม่ต้องโดนแสงแดดโดยตรงแล้วก็ผิวจะได้ไม่เสียด้วยนะครับช่องระบายอากาศเพียบเลยเดี๋ยวเราไปแกะกล่องดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับนี่เลยครับมาถึงเรียบร้อยแล้วได้มาตอนแรกเนี่ยไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับเขาก็จะให้เราเนี่ยทำการติดข้างล่างเนี่ย ก็จะทำการประกอบก่อนเขาก็จะให้มาเฉพาะไอตัว โครงตรงนี้นี่ที่เป็นตัว คล้ายๆเป็นพลาสติกเนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับแล้วก็ให้มารูดซิปติดกัน ก็จะแพ็คขึ้นมาได้นะครับตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูความพิเศษกันเลยนะครับขอบอกเลยนะครับตั้งแต่ซื้อกระเป๋าใบนี้มานะครับน้องซันนี่นี่คือชอบกระเป๋าใบนี้มากๆขออนุญาตเจ้าของกระเป๋านะครับไปทำการรีวิวกระเป๋าก่อนนะครับปิ้งหายไปแล้วนะครับอ่ะเรามาพูดถึงกระเป๋าใบนี้นะครับคือกระเป๋าใบนี้นะครับที่ตัดสินใจซื้อเดินผ่านนะครับเห็นฟังก์ชันของมันเนี่ยก็รู้สึกประทับใจก็เลยซื้อแต่ณวันที่เจอกระเป๋าใบนี้นะครับมันไม่ใช่เวอร์ชันสองมันเป็น PETKIT Breezy เวอร์ชันหนึ่งนะครับโดยมันก็จะแตกต่างกันตรงนี้นะครับตรงที่บริเวณเปิดพัดลมตรงนี้นะครับซื้อรุ่นหนึ่งเนี่ยการเปิดไฟแล้วก็เปิดพัดลมตรงนี้มันจะไม่ได้เป็นแบบตัวหมุนแบบนี้นะไม่ได้เป็นตัวหมุนแบบมีเสียงแป๊กตรงนี้เปิดนี้นะมันจะเป็นแบบ control ไม่ค่อยดีอ่ะผมรู้สึก control ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลยรู้สึกว่าพอเจอว่าเขาออกรุ่นสองก็เป็นรุ่นที่แบบอัปเกรดตัวนี้มาแล้วนะครับก็ทำให้รู้สึกเฮ้ยรุ่นสองน่าสนใจกว่าก็ราคาก็จะแพงกว่าประมาณ สี่ห้าร้อย ประมาณนั้นนะครับจริงๆแล้วมีหลายสีนะครับมันก็จะมีทั้งสีโทนฟ้าชมพูแบบนี้นะครับแล้วก็มีทั้งสีเขียวสีขาวหลายสีนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นสีไว้ให้ดูประมาณนี้ตัวนี้นะครับก็จะไม่สามารถเปิดบานหน้าได้นะครับในส่วนของด้านหน้าเนี่ยครับเขาก็จะมีร่องแบบระบายอากาศตรงนี้ให้ นะครับบานเนี่ยก็ใหญ่เลยครับคือบานมันกว้างมากทำให้น้องแมวเนี่ยก็จะสามารถเห็นอะไรเต็มไปหมดเลยเวลาเราพาเขาไปเที่ยวนะครับมันก็เป็นบานที่มีลักษณะ เห็นไหมครับมันนูนขึ้นมาด้วย มันนูนขึ้นมาน้องแมวก็สามารถเอาหน้าไปจ่อๆก็จะไม่ได้ถึงกับติดมากนะครับตัวนี้วัสดุเนี่ยก็เป็นไฟเบอร์นะครับผมผมคิดว่าน่าจะเป็นประมาณไฟเบอร์นะครับซึ่งตรงเนี้ยเห็นสีดำๆเลยนะครับเขาตั้งใจเคลือบสารกัน ยู วี นะครับก็คือเคลือบให้มันไม่ได้เป็นใสเลยนะครับก็เวลาแบกน้องแมวไปแบกสัตว์เลี้ยงเราไปเนี่ยก็จะไม่ต้องแบบเจอแสงแดดแล้วเขาจะแบบอาจจะแสบได้นะเนี่ยเขาก็ใส่ใจว่าเป็นแบบว่าคล้ายๆเป็นฟิล์ม นะครับดำแล้วก็เคลือบ ยู วี มาด้วยนะครับก็จะสามารถลดความร้อนลดอุณหภูมินะครับให้กับน้องแมวเราได้นะครับส่วนด้านหน้าตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ก็จะเป็นช่องระบายลมนะครับลมก็สามารถโฟลเข้าได้ก็จะมีโลโก้เขียนว่า PETKIT ตรงนี้ด้วยได้ลมทั้งด้านบนและก็ด้านล่างเลยด้านข้างฝั่งนี้เนี่ยสามารถใส่ขนมอะไรได้เป็นช่องเล็กๆตรงนี้นะครับสามารถใส่ขนมใส่ขวดน้ำได้และตรงข้างๆเนี่ยก็เป็นช่องระบายอากาศนะครับก็เป็นตะข่ายครับซึ่งพอเรามองจากด้านในเข้าไปเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันมองเห็นจริงๆด้วยนะก็คือเขาก็แบบเขาสามารถจ้องจากช่องเนี้ยมองเห็นอะไรความเคลื่อนไหวอะไรต่างๆได้ด้วยช่องนี้นะครับแล้วก็ด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นช่องระบายลมคล้ายๆเป็นอลูมิเนียมสีเงาๆแบบนี้ก็ดูเท่นะครับอันนี้คือ ฝั่งนี้นะครับมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะมีช่องระบายอากาศเหมือนกันเลยตัวนี้น้องก็จะชอบมองตรงนี้ด้วยแล้วฝั่งนี้ก็มีช่องระบายอากาศด้วยเหมือนกันจะเห็นได้ว่าช่องระบายอากาศเยอะเลยครับทั้งด้านหน้าสองอันด้านข้างอีกสองนะครับแล้วก็ตรงนี้สองข้างนี้ก็จะสามารถ ระบายลมได้อีกคือตัวนี้ระบายลมได้เยอะเลยนะครับความพิเศษของตัวนี้ที่ผมชอบก็คือตัวนี้มันมันมีพัดลมแล้วก็มีไฟได้นะครับโดยที่เห็นช่องตรงนี้ไหมครับเขาเขียนว่า PETKIT Power Dock นะครับก็จะสามารถเป็นช่องนี่ ถ้าคุณไม่ใส่อะไรก็ใส่ของได้นะครับด้านในเนี่ยก็จะมีสาย ยู เอส บี เราก็เสียบ power bank เราไปเราก็ใส่เก็บไปนี้ นี่เห็นไหมครับก็สามารถเก็บ power bank ของเราได้ก็ power bank ก็ขนาดประมาณนี่ครับผมใช้ขนาดประมาณนี้ก็ได้อยู่นะครับ power bank ทั่วๆไปนะครับใช้ได้เลย ใหญ่กว่านี้หน่อยหนึ่งก็ได้นะครับมันก็จะทำให้ตัวเนี่ยนะครับสามารถเปิดพัดลมได้ หมุนเปิดพัดลมแล้วก็สามารถเปิดไฟได้ด้วยนี่นะครับด้านในเนี่ยก็จะ ด้านในจะมี ไฟด้วยสามารถเปิดไฟได้ ไฟหรี่ปุ๊บเห็นไหมครับ นี่เปิดไฟได้เผื่ออยากจะ โชว์น้องแมวด้านในนะครับจะค่อนข้างฉายขึ้นไปด้านบนก็คือน้องแมวน้องหมาเราก็ต้องไม่เจอแสงเข้าตาก็ถือว่าแสงดีพอสมควรเวลาเราเปิดเนี่ยจะมีไฟขึ้นตรงนี้นะครับปรับระดับไฟได้ได้พอสมควรเลยพัดลมเนี่ยก็สามารถปรับระดับได้แต่ขนาดเราหมุนไปจนแรงสุดแล้วนะครับพัดลมก็ดูเหมือนจะเบามากๆนะครับแต่สำหรับน้องแมวน้องหมาน้องแมวก็เป็นลมที่โอเคอยู่นะครับถึงจะไม่ได้แรงมากและเสียงก็เงียบมากเลยนะเสียงก็ไม่ได้ดังเพราะบางทีถ้าพัดลมแรงไปดังไปนะน้องหมาน้องแมวเราอาจจะรู้สึกกังวลว่ามันคืออะไรพ่นฟูดังมาเขาก็อาจจะไม่ค่อยชอบฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยออกแบบมาให้พัดลมเนี่ยคือไม่ได้แรงมากซึ่งผมลองใช้ผมใช้ผมเห็นซันนี่เนี่ยเอาหน้ามาจ่อตรงนี้บ่อยอยู่นะครับเวลาเขาร้อนๆก็อาจจะหน้ามาจ่อนี้ซึ่งถ้าคนเอาไปแตะรู้สึกว่าเอ้ยลมไม่เห็นได้เย็นอะไรเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าสำหรับสัตว์ก็คือ น่าจะเน้นในการให้มัน flow ในนี้นะครับ เป็นกระเป๋าที่มีฟังก์ชันที่ผมรู้สึกว่าน้องหมาน้องแมว happy เลยอะเท่าที่เราลองใช้มาหลาย ๆ วันเนี่ยซันนี่เนี่ย happy กระเป๋าใบนี้เลยติดมาก ๆ เลยนะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่าด้านในเนี่ยกว้างมาก ๆ นะครับ มีลมที่ flow เข้ามาตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เวลาเราปิดไปเนี่ยผมรู้สึกว่ากว้างนะครับ ในส่วนของด้านบนนะครับ ด้านบนก็จะเป็นที่จับมือแบบนี้นะครับ ก็จะบุประมาณนี้นะครับ soft ๆสามารถจับได้สะดวก ทางด้านหลังเนี่ยนะครับก็สายสะพาย ซึ่งสะพายแล้วก็ปรับได้ด้วยนะ สามารถปรับระดับตรงนี้ได้ ด้านหลังเนี่ยเขาก็จะมีนี่ support หลังการกระแทกจุดตรงนี้ด้วยนะครับ รวมถึงตรงสายสะพาย แล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเนี่ยกระเป๋าเก็บของเก็บอาหาร ขนมแมวเลียอะไรเงี้ยก็ใส่ไปตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่เป็นซิป คือดีมากๆ ด้านล่างเนี่ยเขาจะเป็นตัวขา ก็จะเป็นขาให้เราสามารถวางแล้วมันก็เป็นทรง แล้วก็ไม่ล้มง่ายๆนะครับ ก็ถือว่า เขาทำ balance ได้ดีพอสมควรเลยนะครับ กระเป๋าใบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดลองดูว่าพอแมวเข้าไปอยู่แล้วเป็นยังไงนะครับ สาธิตนะครับ เห็นไหมครับ นี่เข้าไปแล้ว เนี่ยน้องซันนี่หนักประมาณ หกกิโลนะ เข้ามานั่งได้สบายเลยเนี่ย ตัวใหญ่ขนาดนี้นะครับ หกกิโลยังอยู่ได้แล้วเราก็ปิดได้ปิดไป คือเขาอยู่ได้โดยที่ที่แบบว่าก็ไม่ไม่ถึงกับแบบแน่นเกินไปนะครับ เวลาเขาร้อนๆเขาก็จะหันหน้ามาที่พัดลมนอนได้ด้วยเห็นไหมแมวมี test นอนได้ด้วย เนี่ยเขาสามารถนอนคุดคู้อยู่นี้ได้ ยืนก็ได้นอนก็ได้ด้วยเนี่ยครับสิ่งที่ผมตัดสินใจซื้อของกระเป๋าใบนี้ก็มีส่วนตรงด้านล่างเนี่ยนะครับพอเวลาน้องเข้าไปนั่งอยู่แล้วเนี่ย พื้นตรงเนี้ยมันแบบว่ามันคงทนนะครับ มันไม่ได้แบบโยบยาบไปโยบยาบมาทำให้เวลาพาน้องไปนะครับ พื้นมันก็ดีเขาก็ happy นะครับ นี่เลย ถ้าใครสนใจกระเป๋าใบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับซื้อสินค้าไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เท่าที่ผมเห็นนะครับรุ่นรุ่นหนึ่งเนี่ยราคาประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ ส่วนรุ่นสองเนี่ยนะครับก็จะประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพัน กว่าบาทนะครับ ก็ไปเลือกดูกันเลย หวังว่าจะเป็นข้อมูลสำหรับทุกๆคนนะครับที่กำลังมองหากระเป๋าน้องแมวแบบนี้ และในครั้งหน้าสาระรีวิวจะเอาอะไรมารีวิวอีกก็อย่าลืมติดตามชมนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ